อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้าไดโนเสาร์นะครับคอยาว นี่รอบๆกล่องเป็นอย่างนี้ซื้อมาตัวละเก้าสิบบาทนะครับ เก้าสิบบาท นี่ครับ ก็ทำการใส่นี่เข้าไปครับปึ๊บ อืม นะครับ เอ้าตัวนี้ไม่วิ่งนะ
ตัวไหน
อ่าตัวไอ้เขียวๆเนี่ยถ่านอ่อนแน่เลย
ผ่านน่าจะหมด
ตัวนี้สไปโนซอรัสปรับแขนได้แต่มันจะวิ่งช้าๆนะครับ ตัวนี้เจ้าสุนัขชนถอย ช้างชนถอย ไก่ตีกองชนถอยเนี่ยยกแกงเลยเนี่ย ช้างสีส้ม ตัวนี้ก็ชนถอยเหมือนกันครับอ่าแก๊งชนถอยทั้งนั้นเลยครับเนี่ย มันจะวิ่งอยู่แค่เนี้ย นะมีลูกด้วย ตัวนี้ก็ ไทรเซราทอป ตัวสุดท้ายหมู โอเคครับบ๊ายบาย